สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางบริษัทกอเงินออร์แกนิคฟาร์มนะคะ ก็จะมี สินค้าดีๆที่จะมานำเสนอหรือชักชวนลูกค้านะคะ หรือจะมาแนะนำ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะที่ทางบริษัทของเรา ผลิตนะคะ มีอะไรบ้างนะคะคุณบ๋อง
อ่าโรงงานเรานะคะจะรับผลิตเป็นพวกชารีแพร์นะคะชาสำหรับผู้หญิงชาเพิ่มน้ำนมนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาน้ำนมน้อยชาดีท็อกนะคะเผาผลาญไขมันและที่สำคัญนะคะตัวดังเลยค่ะชาดาวอินคาค่ะ
ชาดาวอินคานี่ก็คือมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วทีนี้ทางบริษัทเรานะคะ ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการขึ้นสูตรนะคะ และก็ เทสเนาะ
ใช่ค่ะเป็นฝ่าย test สูตรนะคะ
ค่ะ แล้วก็ได้ชาที่มีคุณภาพมาตรฐานด้วยค่ะ และทีนี้โรงงานของเรานะคะก็มี เครื่องมือนะคะ เครื่องจักรที่ทันสมัยแล้วก็สะอาดปลอดภัยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็โรงงานของเรานะคะยังมีอ่ารับผลิตชาแล้วก็ช่วยโปรโมทในเรื่องการตลาดนะคะแล้วก็ช่วยโฆษณาช่วยเพิ่มช่องทางในการขายสินค้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ผลิตที่จะผลิตชากับเรานะคะ ก็สามารถสั่งตรงหรือสั่งผลิตได้จากบริษัทกอเงินออร์แกนิคฟาร์มหรือเบอร์โทรศัพท์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ